สวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมการบวกและคำนวณเลขนะครับ ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ เป็นของไทยๆนะครับบ้านเรานะครับ เป็นสูตรการคิดการคำนวณตัวเลขที่ออกไปแล้วเท่านั้นนะครับ เราย้อนหลังให้ดูสองงวดเท่านั้นนะครับ ส่วนงวดล่าสุดไปออกวันที่ สิบหก นะครับ ก็ต้องรอผลนะครับ หก บวกกันสองผลนะครับ บวกเจ็ด แล้วก็บวกหก บวกเจ็ดคงที่นะครับ ได้เท่ากับนะครับ สามสิบสองนะครับ เลขที่ได้นะครับ ก็ได้เลขสอง เลขสาม หก บวกหก บวกสาม บวกหก บวกหนึ่งนะครับ เท่ากับ ยี่สิบสอง ก็ได้เลขสอง เลขสาม หก บวกหกนะครับ บวกแปด บวกสาม บวกสี่คงที่นะครับ ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เลขแปดนะครับ เลขที่เข้านะครับ สอง สอง เจ็ดนะครับ ออกงวดนี้นะครับ สองบวกกันสองหน บวกเจ็ด บวกห้า บวกเจ็ดคงที่นะครับ ได้ยี่สิบสามนะครับ สองบวกหก สองบวกสองนะครับ บวกแปด บวกห้า บวกหนึ่ง เท่ากับ สิบ แปดนะครับ เลขที่ได้เลขแปด เลขเก้า สองบวกสองบวกสองบวกแปดบวกสี่นะครับ ได้เท่ากับ สิบแปด เลขที่ได้ก็ได้เลขแปดและเลขเก้านะครับ เลขที่เข้าก็คือสาม แปด แปด สองบวกสองนะครับ บวกแปด บวกหก บวกเจ็ด ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ได้เลขห้าและเลขหก สองบวกสามบวกศูนย์บวกหกบวกหนึ่งนะครับ ได้เท่ากับสิบ สอง ได้เลขสองและเลขสาม สองบวกสองนะครับ บวกแปด บวกศูนย์บวกสี่นะครับ ได้เท่ากับ สิบหก ได้เลขหกและเลขเจ็ดนะครับ เลขที่ได้ก็ได้ห้า สอง หก ห้าสองเจ็ด หก สอง หก หก สอง เจ็ดนะครับ หก สาม หก หก สาม เจ็ด ห้า สาม หก ห้า สาม เจ็ดนะครับสามตัวจับได้แปดชุดนะครับสำหรับใครที่จะจับ สองตัวนะครับ สอง หก สอง เจ็ด ห้า หกนะครับ ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า สาม นะครับก็ ดูเอานะครับ แถวนี้แถวนี้แถวนี้มาจับกันสองตัวได้นะครับขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีกับแนวทางที่เรามีให้นะครับ